กราบสวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเกมเมอร์สายใต้อีกครั้งกับเกม 9yin นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำมือใหม่อีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้ผมจะมาทำคลิปการตั้งแท่นทำอุปกรณ์หยกกันนะท่านผู้ชม ซึ่ง อี พี นี้ผมจะเน้นไปตรงที่ทุกอย่างเราหาได้เป็นพวกสายฟรีสายงบน้อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็เป็นสายหนึ่งในสายฟรีเหมือนกัน เติมแค่ วี ไอ พี อย่างเดียวนะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ หลักๆ อันดับแรกที่เพื่อนๆต้องมีเลยก็คือสายอาอาชีพที่เพื่อนๆเรียนไว้นะ เหมือนช่างตีเหล็ก ช่างเครื่องมือหรือว่าช่างเสื้อตัดเสื้อผ้าเหมือนกับผมนี่เป็นช่างตัดเสื้อผ้าใช่ไหมท่านผู้ชม ซึ่งสิ่งสำคัญในการตั้งแท่นก็คือเพื่อนๆต้องอัพป้ายของช่างตัดเสื้อผ้าก่อนนะ ซึ่งป้ายขั้นต่ำก็ต้องเป็นป้ายขั้นสี่นะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าต่ำกว่าขั้นสี่เราจะได้แค่ของทองเราจะไม่ได้ของหยกนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปั๊มป้ายของผมมาถึงขั้นที่หกแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาลองตั้งแท่นกันดูนะ ส่วนวิธีการอัพป้ายผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะทำ playlist ไว้ท้ายคลิปให้เพื่อนๆไปดูนะสำหรับที่ว่าคนที่ยังไม่ได้ดูวิธีการปั๊มป้ายของแต่ละอาชีพนะครับ โอเค หลังจากเพื่อนๆถึงป้ายที่สี่แล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือการเรียนตำราเนาะ ซึ่งตำราของผมมันจะเป็นช่างเสื้อผ้านะ ช่างเสื้อผ้าก็คือการตั้งแท่นที่หนึ่งอ่ะ คุณต้องมีวิธีการผลิตหมวกผ้าสีเหมือนกับผมมาเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมเป็นจะเป็นพวกประเภทผ้าสีทั้งหลายท่านผู้ชม ผลิตเสื้อผ้าสีกางเกงผ้าสีเงี้ยหรือว่าสังเกตที่จุดเขียวๆนี้ก็ได้ท่านผู้ชม ตรงนี้มันจะมีบอกว่าเออเป็นสามารถตั้งตั้งแท่นได้นะ อันนี้ก็เป็นตำราที่ไว้ตั้งแท่นขั้นที่หนึ่งนะเพื่อนๆ โอเค ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตั้งแท่นเกราะแขนกันให้ดูเนาะ เพราะว่า อ่าเกราะแขนผ้าสีนี่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราดูจากไอการทำกิจกรรมตรงนี้ทำ quest ตรงนี้คือมันจะแจกมาเครื่องประดับสองชิ้นใช่ไหมแหวนชิ้นหนึ่งต่างหูชิ้นหนึ่งแล้วก็หมวกชิ้นหนึ่งแล้วก็ชุดอ่าเสื้อหยกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาตั้งแท่นที่ขาดเลยก็คือที่ผมว่าน่าจะสำคัญสำคัญเลยก็คือจะเป็นพวกรองเท้าพวกเกราะแขน พวกที่ว่าไม่มีแจกอ่ะเออซึ่งของผมมาผมได้เตรียมของไว้แล้วโดยที่ว่าผมจะทำเกราะแขนนะท่านผู้ชมเพราะเกราะแขนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาขายกันในตลาดแพงมากท่านผู้ชม แต่ว่าแท่นที่ผมจะมาทำวันนี้จะเป็นแท่นหลอมนะเออคือเราจะอ่าตั้งไว้ใส่อย่างเดียวท่านผู้ชมจะขายไม่ได้มันจะติดติดติดตัวละครเราไว้ แต่ถ้าเราได้หยกขึ้นมาเราก็ไม่ต้องไปซื้อของแพงๆไงท่านผู้ชม โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูส่วนของอุปกรณ์กัน ก็พวกผงช็อกผ้ากระสอบนี้เราก็ได้จากดันเจียนกันอยู่แล้วใช่ไหม ของพวกนี้หาไม่ยากหรอกท่านผู้ชมราคาก็ไม่แพง แต่ที่แพงจริงๆก็คือไหมแก้วแสงจันทร์ตรงนี้ ซึ่งไหมแก้วแสงจันทร์ตรงนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีแลกมาฟรีๆนะท่านผู้ชม โดยที่ไปที่สำนักตัวเองนะ แล้วก็มันจะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า พนักงานแลกเปลี่ยนค่าบริจาคสำนักนะ ซึ่งค่าบริจาคสำนักนี่เราก็จะได้มาจากการทำกิจกรรมต่างๆของสำนักนะ ไม่ว่าจะเป็นการชิงตำราป้องกันตำราสายสืบอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งเพื่อนๆสามารถกด J ขึ้นมาดูได้นะ แล้วก็ไปที่การบริจาคสำนักว่าเรามีค่าบริจาคเท่าไหร่ มันจะจำกัดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะที่เราสามารถเก็บได้ อ่า อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆก่อนจะตั้งแท่นอ่ะ เพื่อนๆอ่ะต้องเตรียมของไว้สำหรับอ่าผลิตของของเพื่อนๆอ่ะให้ครบหกชิ้นนะ เพราะหนึ่งแท่นอ่ะมันสามารถได้ตั้งได้อ่าผลิตอุปกรณ์ได้สูงสุดถึงหกชิ้นเลยท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตั้งแท่น อ่า ปลอกแขนสี่ชิ้น แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเสื้อหนึ่งชิ้นนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมได้อันนี้มาฟรีจาก quest อ่าอันหนึ่งซึ่ง เหมาะแก่การเอาเอามาลองตั้งดูเหมือนกัน ก็คือแท่นเสื้อถ้าเราได้เสื้อ ได้เสื้อหยกมามันก็ดีเหมือนกันเนาะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาแลกอันนี้ให้ท่านผู้ชมดูครับเนี่ยเราเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ ค่าบริจาคสำนักแล้วก็แลกอุปกรณ์เนาะ นี่ครับ ตรงนี้เข้ามาที่หมวดเครื่องประดับมันก็จะมีให้แลกเลยมีทั้งหินกระดูกมังกรไหมแก้วแสงจันทร์แล้วก็ก้อนดีบุกต่างๆนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้อ่ะผมยังขาดผ้าไหมแก้วแสงจันทร์อีกสองชิ้นเดี๋ยวผมจะแลกมาให้เพื่อนๆดูเลย ชิ้นหนึ่งจะใช้ค่าบริจาคสำนักอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะ ซึ่งแต้มผมพออยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ผมมีไหมแก้วแสงจันทร์สิบเจ็ดชิ้นแล้วเพื่อนๆ ถือว่าอุปกรณ์ของผมตอนนี้ก็พร้อมที่จะตั้งแท่นอุปกรณ์หกชิ้นแล้วเนาะ อืม โอเค นี่ผลิตเกาะแขนได้สี่ ก็เสื้อ ก็อย่าลืมเช็คอุปกรณ์ดีๆนะเพื่อนๆ นี่ผลิตเสื้อได้หนึ่งชิ้น เพราะผมมีตะขอเหล็กแค่หนึ่งอัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งผมอาจจะมา ดูพวกรองเท้าเนาะ อืม รองเท้าผ้าสีตรงนี้ โอเค หลังจากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วอีกหนึ่งสิ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวแท่น แท่นอันระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแลกแท่นกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะวับไปที่เมืองซูโจวกันเลยครับ โอเค หลังจากที่เราวับมาที่หอสมุนไพรเมืองซูโจวที่เรียบร้อยแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะ เราจะมาแลกที่ เอ็น พี ซี ที่ว่าชื่อว่าโจอี้เซียนตรงนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งสิ่งที่เราต้องใช้แลกเลยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ ใบรับรองการแลกรับแท่นผลิต ซึ่งแท่นหนึ่งอ่ะมันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้สิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองเนี่ยเพื่อนๆของผมน่าจะพออยู่แล้ว ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าใบรับรองแลกแท่นผลิตได้จากไหนเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้นะครับ ก็คือไปที่ฝึกฝนตรงนี้เลย เราจะใช้ค่าค่าหยกแลกมาเพื่อนๆที่เราได้มาจากการทำภารกิจประจำวันในการเก็บค่าชีวาพวกเนี้ยอ่าเราก็คลิกมาที่นี่เลยครับ โอเคครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาที่หน้า นี่ครับวัสดุมาที่หมวดวัสดุแล้วก็วัตถุดำรงชีพนะครับแล้วก็นี่ครับมันจะมีให้แลกเลยการแลกแท่นผลิต ซึ่งจะใช้ห้าสิบเหรียญหยกเนาะในการแลกหนึ่งใบแล้วก็สะสมแลกสะสมไม้ให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นะ ตรงนี้ก็สามารถแลกพวกแพรไร้ขอบเขตได้ด้วยขั้นสามขั้นสี่ใช้ในการเปลี่ยนคุณสมบัติของยินหยางไทเก๊กอะไรพวกนี้ท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูที่โจอี้เซียนกันเลย นี่ครับ วิธีเข้าก็คือนี่มันจะอยู่ในโหมดยาเบตาเลตตรงนี้ นี่ครับมันจะมีทั้งหมดหกกล่องเพื่อนๆเห็นไหม ไอ้กล่องสีฟ้าตรงนี้ก็จะเป็น แท่นขั้นหนึ่งนะซึ่งจะมีแบ่งเป็นอาชีพก็เพื่อนๆต้องดูกันให้ดีๆนะมันจะมีของช่างตัดเสื้อ ช่างฝีมือแล้วก็ช่างตีเหล็กนะเพื่อนๆส่วนสีม่วงนี่จะเป็นแท่นที่สองนะซึ่งจะใช้ตัวแรกยี่สิบสองชิ้นนะเป็นแท่นระดับสองซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีวิชาที่อ่าตำรายังไม่ได้เรียนตำราผลิตเสื้อผ้าอันดับสองเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตั้งแท่นหนึ่งให้ดูกันก็พอท่านท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกที่ แท่นผลิตช่างตัดเสื้อขั้นที่หนึ่งนะซึ่งใช้ใบรับรองแลกแค่สิบเอ็ด โอเคเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยผลิตเสื้อผ้าโอเคครับ โอเคเมื่อเราแลกมาเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาอยู่ในหมวดสินค้าตรงนี้แล้วก็เปิดออกมาได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้แท่นแล้วพร้อมที่จะตั้งตั้งแท่นกันแล้วครับท่านผู้ชม โอเคซึ่งตรงนี้เขาจะบอกนะว่าเป็นแท่นทอผ้าเมืองไหนซึ่งของผมมันก็จะได้ของเมืองเยี่ยนจริงมาและเดี๋ยวเราต้องวับไปเมืองเยี่ยนจริงนะแล้วก็ไปยังจุดพิกัดที่เขากำหนดไว้นะท่านผู้ชมซึ่งเราจะไปตั้งแท่นกันตรงนั้นเลย โอเคเดี๋ยวเราไปกันครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงเมืองเยี่ยนจริงแล้วนะซึ่งผมก็ได้มาตามพิกัดที่ว่าระบุไว้ในแท่นแล้วนะซึ่งเราสามารถเลือกดูพิกัดได้ตรงนี้เลย ว่าพิกัดไหนซึ่งพิกัดที่ผมเลือกก็จะเป็นพิกัดแรกเลยนะครับหนึ่งหกเจ็ดเก้าสองศูนย์สี่ ซึ่งตอนนี้มันก็ตรงตามพิกัดแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองทั้งตั้นทุยเดี๋ยวเราก็จะมาลองตั้งแท่นกันนะเพื่อนๆโอเคอ่าอีกอย่างที่เพื่อนๆอย่าลืมเลยนะในการตั้งแท่นก็คืออุปกรณ์อาชีพของเรานะเหมือนช่างตัดเสื้อของผมก็จะเป็นกรรไกรนะส่วนช่างตีเหล็กก็จะเป็นพวกค้อนพวกอะไรพวกนั้นเลยท่านผู้ชมก็อย่าลืมพกมาด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันครับ อ๋อสำหรับช่างตัดเสื้อที่ว่าเป็นช่างตัดเสื้อเหมือนกับผมใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะ แนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะว่าเหมือนผงช็อกอะไรพวกนี้เราสามารถ ไปซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ช่างตัดเสื้อผ้าได้เลยนะเพื่อนๆส่วนผ้ากระสอบตรงนี้ก็ไปเอาจาก ดันเจียนนะที่ว่าเราไปจัดการพวก เอ็น พี ซี ตัวเล็กๆอ่ะมันจะมี drop อยู่ผ้ากระสอบอะไรพวกนี้ส่วนตรงนี้เราก็สามารถ ไปทำมาอาชีพชาวนาปลูก อ่าเลี้ยงใหม่อะไรพวกนี้แล้วก็เอามาแปรรูปได้หรือจะซื้อก็ได้นั่นหนังลิงบางนี่ก็ต้องให้พวกช่างล่าสัตว์อ่านักล่าสัตว์ไปล่ามาส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือไหมแก้วแสงจันทร์นะตรงนี้จะ drop ใน dungeon แล้วก็พวกจิตมารพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่ผมแนะนำไปต้นคลิปว่าเราสามารถเอาแต้มสำนักไปแลกมาได้นะเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราอย่ามัวรอช้าเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแท่นกันซึ่งเดี๋ยววันนี้แท่นอ่าที่ผมจะผลิตใช่ไหมมันก็จะมีด้วยกันหกชิ้น ตามโควต้าเลยเพื่อนๆซึ่งก็คือผมจะผลิตเกาะแขนทั้งหมดสี่ชิ้นนะส่วนอีกสองชิ้นก็จะเป็นผลิตเสื้อกับกางเกงเนื่องจากไอตัวผลิตเสื้อนี่ผมได้นี่มาจาก quest ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วก็ไหนๆก็ได้มาแล้วแล้วก็ลองผลิตไปดูเผื่อฟลุกได้ของหยกขึ้นมาเนาะส่วนอีกชิ้นก็จะเป็นกางเกง โอเคเดี๋ยวเรามาตั้งแท่นกันเลยดีกว่าครับ นี่ แท่นมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็คลิกที่แท่นมันก็จะมีระบุเวลาบอกใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีแล้วก็เปิดหน้า ช่างช่างตัดเสื้อของผมขึ้นมาได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการผลิตเกาะแขนก่อนเนาะ เกาะแขนสักสองชิ้นก่อนก็แล้วกันเพื่อนๆ เกาะแขนผ้าสี กดไปครับ นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมอ่า ถ้ากับตอนนี้มันเริ่มผลิตแล้วนะแล้วก็เราก็กดไปอีกอันนึง โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะสลับไปเสื้อผ้านิดนึงอันนี้เป็น เขาเรียกเขาเรียกอะไรอะเคล็ดเคล็ดเพื่อนๆเผื่อเราจะดวงดีได้ของหยกโอเคอันนี้เป็นเสื้อผ้าสี โอเคครับแล้วก็กลับมาตรง เกราะแขน ของผมต่อเหมือนเดิมเกราะแขนผ้าสีดูดีๆนะอย่าคลิกผิดนะเพื่อนๆอีกสองชิ้น โอเคส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นกางเกงนี่พอดีของพอดีเป๊ะเลย หกชิ้นเต็มจำนวนพอดีครับ เนี่ยมันก็จะมีระบุบอกไว้นะอ่าการใช้เวลาในการสร้างเราจะใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาที ส่วน เวลาในการผลิตเกาะแขนผ้าสีมันก็จะระบุไว้ว่าชิ้นหนึ่งสิบห้านาทีนะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้เราก็เดี๋ยวสิบห้านาทีเราก็ค่อยมาดูซึ่งปัจจุบันแพทปัจจุบันนี้เราเราไม่จำเป็นต้องเฝ้าเฝ้าแท่นแล้วนะเพื่อนๆเราสามารถไป อยู่จุด save ไปทำอย่างอื่นได้นะนี่ตรงเนี้ยเหมือนตรงนี้มีจุด save อยู่เราก็สามารถไปรอที่จุด save ได้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งของมาทางจดหมายเนาะ โอเคเดี๋ยว ผมจะมาลุ้นกันมั้งครับเพื่อนๆว่า ป้ายของผมเป็นป้ายหกใช่ไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าป้ายหกเราจะได้ของหยกสักชิ้นไหม เพราะปกติอะป้ายป้าย C มันก็ เราสำเร็จป้าย C แล้วก็ลุ้นรับของหยกได้แล้วนะ แต่ถ้าต่ำกว่าป้ายสี่ตั้งแท่นไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะมันจะได้แค่ของทอง การตั้งแท่นก็จะเน้นเอาของหยกกัน ซึ่งตอนนี้ผมปั๊มป้ายมาถึงป้ายหกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอน ลุ้นกันครับเพื่อนๆตรงนี้ผมขอตัดคลิปไปเลยก็แล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ตั้งแท่นเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งเวลาเหลือแค่ สิบเอ็ด นาทีนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราจะตั้งต่อมันต้องใช้เวลา สิบหก นาที ซึ่งมันไม่พอเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะกับว่าแท่นหนึ่งเราก็จะ สามารถคราฟได้ หก ชิ้นนะท่านผู้ชม ซึ่งของที่ได้มาก็จะอยู่ในนกในจดหมายนี่เลยท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยว หก ชิ้นเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันมาบ้างนะสำหรับป้ายหก ครับของ หก ชิ้นนี้ของขวัญมาเป็นแถวเลย โอเค เรามาลุ้นชิ้นแรกเลย กางเกง ทอง โอ้โห ทองมาเลย แต่ว่าเป็นทองผู้เชี่ยวชาญพิษนะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะรับมาไว้ก่อนนะ เป็นทอง โอเค นี่เป็นตัวสันทนาการ อืม โอ้ย ปลอกแขนโยก ยกมาหนึ่งชิ้นครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็น เอ่อ ช่างตีเหล็กนะ ปลอกแขนช่างตีเหล็ก โอเค อีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้เป็นไม้ เอ้ย มันมีแสดงว่า มันได้มากี่ชิ้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งไม้ผมจะยังไม่รับมาก่อนนะ โอเค นี่เป็นตัว อ๋อ แสดงว่านี่อันนี้ได้ทองมาท่านผู้ชม อันนี้ได้ทองแดงมา อันนี้ได้ตั๋ว ชุดทอง ตั๋ว ตั๋วสันทนาการ อืม อันนี้ก็จะเป็นหยก แต่ว่าเป็นหยกช่างตีเหล็กเหมือนเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอเค นี่เป็นทอง โอเค น่าจะหมดแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อ แสดงว่ามัน มันก็สุ่มได้แบบว่าบางที นี่ นี่ผมได้เกินมาหกชิ้นนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะได้เป็นเนี่ยพวกไม้พวกอันนี้คือเหมือนเป็นของแถมนะท่านผู้ชม อารมณ์ของแถมที่เราไม่ต้องการ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลบไปนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าได้ทั้งหมดกี่ชิ้นไม้นี่เราก็ไม่ไม่รับมาดีกว่า ลบช่องเปล่าๆท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นหลักๆ ประเด็นหลักๆของเรานะ ก็คือ อืม อันนี้ก็ของช่างเหล็ก มันมีแต่ของช่างเหล็กใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าปลอกแขนมันมีของช่างเหล็กกับอะไรบ้าง เพราะส่วนใหญ่ที่มามาเป็นช่างเหล็กหมดเลยนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปจบกันหน่อยครับ หกชิ้น อ่า ปลอกแขนสี่ กางเกงหนึ่งชุดหนึ่งโอเคครับท่านผู้ชม กางเกงเราได้เป็นทองมานะ เป็นทองผู้เชี่ยวชาญพิษ ทองผู้เชี่ยวชาญพิษก็ ถือว่าถ้าเป็นหยกมันจะดีนะ โอเคส่วน อ่ากรอกแขนหยกของเราก็จะได้เป็นช่างตีเหล็กมาเนาะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ได้ทองมา โอเค ถ้าถ้ากับว่าเราได้หยกมาแค่สองชิ้นนะครับไปหกชิ้นได้หยกมา สองชิ้นก็คือหยกปลอกแขนนั่นเอง โอเค เหมือนกันเลย ก็สรุปก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้ยากพอสมควรนะ ชุดได้ทองไม่เป็นไรเดี๋ยวชุดมันแจกมันเราสามารถหาแจกฟรีได้อยู่แล้วนี่ โอเคก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็นี่คือวิธีการ ตั้งแท่นนะท่านผู้ชม ตั้งแท่นของช่างตัดเสื้อเนาะนี้ โอเค หมดเพียงเท่านี้ก็แท่นหนึ่งแท่นสรุปจบหนึ่งแท่นก็ได้หก หกชิ้นสามารถครับได้หกชิ้นแล้วก็ได้พวกตัวสันทนาการเพิ่มเข้ามาด้วยท่านผู้ชม โอเคครับก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวอะไรเดี๋ยวก็รอเพื่อนๆรอชมกันได้นะครับหรือว่าสามารถคอมเมนต์เสนอกันเข้ามาได้ว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรของเกม 9yin หรือว่าอะไรยังไงนะเพื่อนๆ โอเคก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเป็นกำลังใจผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ